จากทิศเหนือ สู่ทิศใต้ จากทิศตะวันออก สู่ทิศตะวันตก
ก็ มากันคนละทิศ เท่าที่ได้ยินน้ำมันเสือ ก็ ที่ได้ยิน ผู้บำเพ็ญก็ มา สามัคคีมีวินัยท่วมหน้า สามัคคีมีวินัยท่วมหน้า ลูกหลานที่ตารอ ก็จะหยิบเอาพวงมาลัย แล้วก็จะคล้องคอตัวเองโดยไม่ได้บอก นั่น ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพุ่มสลาก